สวัสดีค่ะ กิ๊กจะมาแนะนำนะคะ ในการทานตัวนี้ แคลไม่ใช่คอลลาเจนนะคะ ตัวคอลลาเจนเมทริกของเรานะคะ ใน 1 กล่องเนี่ยจะมีทั้งหมด 15 ซองใน 1 กล่องนะคะทุกคน พอแกะมาแล้วนะคะ ก็ดึงออกมาจะเป็นแบบนี้นะ ซองรูปแบบนี้นะคะ สำหรับการทานเนี่ยค่ะ ในส่วนของการที่กิ๊กจะแนะนำในการทาน คอลลาเจนนะคะ ถ้าเป็นปริมาณที่อยากเห็นผลอย่างรวดเร็ว ควรทานวันละ 4 ซองค่ะ ก็คือเช้า 2 ซอง เย็น 2 ซองนะคะ หรือเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนวันละซองซองซอง แล้วแต่ว่าสะดวกแบบไหนแต่ขอวันละ 4 ซองนะคะ หรืออีกแบบหนึ่งก็คือ อันเนี้ยจะเห็นภายใน 1 อาทิตย์นี้รู้สึกเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดจะเห็นภายใน 2 เดือนนะคะ ให้รู้สึกประมาณ 2 เดือน ก็จะทานวันละ 2 ซอง เช้า 1 ซอง เย็น 1 ซองค่ะ นะ แล้วถ้าเกิดว่าใช้ระยะเวลาในการรู้สึกนะคะ อยู่ที่ประมาณ 3-6 เดือนนะคะ ก็จะเป็นการทานวันละซองนะคะ ตรงนี้แล้วแต่คนสะดวกยังไง แต่ถ้าเกิดกิ๊กแนะนำอยากเชิญชวนทุกท่านทานวันละ 4 ซองก่อน แล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็ทานวันละ 2 ซองนะคะ ต่อเนื่องไป 3 เดือนนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยก็ค่อยลดมาวันละ 1 ซองค่ะ เพราะว่าคอลลาเจนเราลดลงแต่อยู่ 20 ดังนั้นเราก็ต้องเติมเข้าไปเยอะๆหน่อยนะคะ จะได้เด้งดึงใช่ไหม สำหรับการทานเนี่ยก็อันดับแรกนะคะ ก็จริงๆนะคอลลาเจนเราสามารถทานผสมน้ำเปล่าได้เลย เพราะว่าเราคอลลาเจนของเรามันเป็นคอลลาเจนบริสุทธิ์เนาะ ก็เราก็เทน้ำเปล่าไปปริมาณนี้นะคะ ปริมาณเท่านี้เนาะ ประมาณนี้นะคะ คอลลาเจน เสร็จแล้วเนี่ย เราก็ เท เนี่ยค่ะ ใส่ลงไปปรึ๊บนะคะ เข้าไปนะคะ น้ำเปล่าก็ประมาณครึ่งแก้วประมาณนี้เนาะ เสร็จปุ๊บนะคะ เราก็คน ซึ่ง เราเนี่ยจะละลายง่ายใน น้ำปกตินะคะ น้ำเย็นจะละลายยากหน่อยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นน้ำอุ่น หรือน้ำร้อนเนี่ยก็สามารถผสมได้นะ มันจะละลายง่ายมากด้วยถ้าเป็นน้ำอุ่นหรือน้ำร้อนนะคะ หรือเราเนี่ยจะเอาคอลลาเจนเราเนี่ยไปผสมกับอาหารนะคะ หรือว่าไปผสมกับ เครื่องดื่มที่ท่านดื่มอยู่แล้วอ่ะก็ได้เนาะ ตรงนี้มันก็สามารถที่จะทานได้ แต่ถ้าเกิดท่านจะทานแบบเพียวๆกับน้ำเปล่าเนี่ย กิ๊กแนะนำว่าท่านต้องรอให้สีน้ำมันเนี่ย ใสก่อนแล้วค่อยกินค่ะ คือจริงๆของเราเนี่ยถือว่ากลิ่นคาวน้อยมากนะ ไม่ได้มีเยอะมากเท่าไหร่ แต่ท่านคะคอลลาเจนจะมีกลิ่นนิดนึงอยู่แล้ว แต่ถ้าท่านกิน แบบเพียวๆได้อย่างเงี้ย ก็กินก็ได้ค่ะ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย กิ๊กเนี่ยก็จะมีการที่กิ๊กเนี่ยกินตัว เนี่ย มากิอยู่แล้วอย่างเงี้ยกิ๊กก็จะเอามากิผสมลงไปกินด้วยกันค่ะหรือไม่ก็จะเป็นการเอาตัวนี้ตัว กูต้าออเรนจ์ผสมเข้าไปกับคอลลาเจนเนาะหรือเอาตัว LG แคลเซียมผสมเข้าไปกับตัวคอลลาเจนค่ะมันก็จะช่วยทำให้ไม่ค่อยได้กลิ่นในส่วนของตัว คอลลาเจนของเราเท่าไหร่นะคะตรงนี้มันก็อยู่แล้วแต่คน sensitive หรือไม่ sensitive เนาะเพราะว่าโดยส่วนตัวเนี่ย กิ๊กก็สามารถที่จะกินแบบ pure ๆได้อยู่ เนี่ยมันจะเหมือนน้ำก่อย มันจะเหมือนน้ำก่อยเฉยๆนะคะในการที่กินแต่ท่านควรจะให้มันใสแล้วนะ ท่านถึงจะกินมันอะถ้าเกิดไม่ใสเนี่ยมันจะอึบมากเลยต้องรอใสนะคะเคล็ดลับนะคะน่าจะประมาณนี้เนาะโอเคค่ะ